ยี่สิบ ตัวอย่างชื่อฟีฟายเท่ๆ แบบเปลี่ยนตัวอักษรเป็นตัวเลข อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ตัวอักษรที่ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขมีดังนี้ A เป็นเลขสี่ T เป็นเลขเจ็ด I เป็นเลขหนึ่ง O เป็นเลขศูนย์ S เป็นเลขห้า E เป็นเลขสาม เพื่อนๆสามารถนำไปลองวิธีนี้ได้ด้วยตนเองเลยครับ ในช่องมีชื่อเป็นพันชื่อแล้ว ลองค้นดูได้นะครับ และต้องขอแจ้งให้ทราบว่าชื่อแนวนี้มีความซับซ้อนมากเกินไป ถ้าจะมาขอให้ผมตามหาหรือตั้งชื่อให้ มันก็มีโอกาสสูงที่จะหาให้ไม่ได้นะครับ Tiger แปลว่าเสือ Dragon มังกร Strong แปลว่าแข็งแกร่ง Power แปลว่าพลังอำนาจ Might กำลังอำนาจ ประสิทธิภาพหรือความสามารถ Poison พิษ Weird แปลว่าแปลกประหลาด Imagine จินตนาการ Killer นักฆ่า Dynamic แปลว่ามีพลัง หรือคล่องแคล่ว Dark ความมืด Terror ความน่ากลัว ความหวาดกลัว Chaos ความสับสนวุ่นวาย ความยุ่งเหยิง Freeze กลายเป็นน้ำแข็ง หรือการทำให้เย็นจนแข็ง Scream แปลว่ากรีดร้อง Carnage แปลว่าการฆ่าอย่างโหดร้าย การนองเลือด Stomp แปลว่ากระทืบ Ultra แปลว่าเกิน สุดขีด หรือแปลว่าที่สุด Rogue แปลว่าอันธพาล คนพาล Bash การตีอย่างแรง อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า